ดูลูกสาวแม่จะคิดถึงแม่อะไรปานนั้น อืมรักแม่เหรอลูกอืมหอมแม่ อืมหอมแม่ดูดิพ่อ โอ้ยลูกหมา จะรักแม่อะไรปานนั้นอืม มาลูกมามาแล้วมามามา มา มาไปไหนล่ะ เราจะไปไหนล่ะมามา มาหาแม่เลยมาแล้ว อ่า จะไปไหนล่ะ ไหนละ อ๋อ ไปไหน ไปไหน จะคุยหัวแม่อีกละเด็กดื้อ ไปแล้ว